นี่บ้านแดนจะต้องขุดต้นไม้เหมือนเดิมนะหัว
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily ครับผม
นี่ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราจะต้องขุดต้นนี้ออกเหมือนเดิมเพราะว่านี่มันคือล็อกที่เจ็ด
ฮะ ล็อกที่เจ็ด
นะคะ อ่ะลองนับมาสิ
นะ
สามใช่ไหมสามสี่ห้าหกตอนแรกแอดแอนอยู่ล็อกที่หก
อืม
แอดแอนก็เลยให้เอ่อกัปตันได้อยู่ใกล้ช่างพง
อื
เออให้อยู่ล็อกที่หกแอดแอนก็มาเปลี่ยนเป็นอยู่ล็อกที่เจ็ด
ม เห็นเขาสนิทกันให้อยู่ใกล้กันไปเลย
เออเขาสนิทกันแล้วแอดแอนก็อยู่ใกล้ติดกับย่าชิ
อ๋อ
นะคะนี่ค่ะอันเนี้ยมันมีต้นจำปี
โอ
นี่นะคะเราก็ต้องขุดต้นจำปีออกเนาะแล้วด้านหลังบ้านเหมือนเดิมอินทผลัม
้ อินทผลัม
นี่อินทผลัม <laughs> อินทผลัมเนี่ยเราก็ต้องขุดออกไปฝั่งนู้นอีก
<laughs> ลุงชอบ ลุงชอบเล่นมุกนะฮะ ฮะ
นี่นะต้นอินทผลัมมีต้นหนึ่ง
ผมนึกว่ากอหญ้า
ไม่ใช่กอหญ้าเด้อพี่น้องต้นอินทผลัมนี่
เกือบ ดีนะไม่มาเหยียบนะ
นี่นะเดี๋ยวเราต้องขุดออกไปทางโน้นอีก
เอาไม่ต้องเอาไม้ปักด้วยที่จริงเนาะ
เออนะเดี๋ยวเดี๋ยวหลังบ้านเดี๋ยวจะเอาต้นทุเรียนมาปลูก
เวลาปลูกต้นไม้นะครับ ปักไม้ เอาไม้ไผ่ปัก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 นะ
นะมีต้นทุเรียน
โอ้ย
ตอนแรกปลูกพิษเนี่ยตอนแรกคิดว่าล็อกนี้อ่าปลูกต้นชะอมกับลำไยไปแล้ว
อือฮึ อืม
นะอ่ะอันนั้นก็ดอกจำปงจำปีก็ขุดผิดอ่ะตรงนี้พื้นที่ของเราโล่งเดี๋ยวเราเอาต้นไม้มาลง
หน้าที่ยูทูบเบอร์นอกจากมาบ้านมาอยู่แล้วต้องดูแลต้นไม้ให้ลุงด้วย
นะ ดูแลต้นไม้ไม่ล็อกใครล็อกมันเลย
<laughs> ล็อกใครล็อกมันใช่
เออล็อกใครล็อกมันเลยเพราะว่ามันมีล็อกของเขา
หลังบ้าน ใช่หลังบ้านทุกคนจะมีต้นไม้นะครับ
เออ หลังบ้านของแต่ละคน
ทุกคนจะต้องรักษาต้นไม้นะฮะ
มีทั้งลำไยมีทั้งคือเราสามารถเก็บกินได้
บ้านแอดแอนมีพริกด้วยเจ้าสามารถ
มีพริก โอ
อ่าตำส้มตำไม่
้เอฟ ซี นี่ค่ะพริกไปอยู่ตรง
เจได้นะฮะ <laughs> ตำแต่พริกกับส้มตำ
นี่ค่ะมีพริกอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะอ่ะวันนี้วันนี้ก็คงจะต้องทำการเนาะเขาเรียกว่าเกลี่ย
<laughs> ตีแบบก่อน
ตีเอ่อตีแบบแล้วก็ตีเกลี่ยนะ
เกลี่ยดิน
โอ้วันนี้
ปรับระดับ
วันนี้ยอมทุบกระปุกนะตัวเองนะ เอฟ ซี
อื
นะคะเพราะว่าที่จริงเดือนนี้ก็เขาเรียกว่าซ่อมโทรศัพท์ก็หมดเยอะ
ม
นะแล้วก็ใช้จ่ายก็เยอะมาก
อืม
คือตอนนี้แห้งแล้วค่ะ
อืม อืม
เริ่มแห้งแล้ว
แห้งแล้ง
แต่ว่าเราก็ต้องทำเนาะ
ครับต้องทำ
เพราะว่าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวพอเราบ้านพักนางรำครบสิบเดือนเราไม่มีที่อยู่
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องจำเป็นจะต้องรีบเทก่อนนะคะเทเสร็จแล้วจะมีเงินสร้างไหมอันนั้นก็ต้องรออีกทีหนึ่งเนาะ
นี่นะฮะ แอดแอน มัน พูดถูกแล้ว พี่แอน มันต้องทะ
<laughs>
มันต้องทำไว้ก่อน จะมีบ้านไม่มีบ้านก็
เออ
ต้อง ต้องเจียดเงินมาทำ เพราะ
เออต้องเจียดเงินมาทำ
อ่าถ้าไม่มีบ้านก็กางเต็นท์นอนเลย
นะคะ เออเออใช่
เออ
ก็เลยว่าไม่เป็นไรถ้าเทปุ๊บเราไม่มี
ครับ
เราไม่มีงบประมาณที่จะสร้างเราก็
อืม เอาเต็นท์มานอน
เช่าเช่าเต็นท์ใหญ่ๆมากางก่อน
ใช่
แล้วเราก็เอาเต็นท์มานอนสามคนแม่ลูกอาเฟิร์นหนึ่งเต็นท์อาฟางแอดแอนหนึ่งเต็นท์
ใช่ ได้ อืม
คือกะไว้อย่างนั้นเลยนะ
เต็นท์ เต็นท์แบบที่เขาเช่าแบบตามวัดน่ะ
<laughs>
ที่จริงเขามีเต็นท์สั่งตัดนะ
เออเออเออ
เออ สามารถที่จะทำให้
เออ
เหมาะกับพื้นที่ได้
อ่าใช่เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงก็จะมีไฟฟ้ามาแล้ว
ผมเห็นมาละ อืม
เราก็ไม่ต้องกลัวเนาะ
นะครับ
เออเพราะจะเดินไฟถึงนี่เลย
อืม
นะคะอันนี้ก็เราคิดไว้นะเราคิดไว้ก่อนอ่าวันนี้นะคะก็จะเป็นการเทนะคะ
นี่นะครับพื้นที่จริงนะครับ ที่จะสร้างวันนี้
เทเท
number seven นะฮะ
พื้นนะคะ เทพื้น
นี่เองนะครับ เป็นของแอดแอนนะฮะ
แล้วก็ คิดว่าจะทำห้อง
จากเดิมล็อกที่หกนะครับ
ห้องน้ำ
สลับกันกับกัปตันนะครับ
คือคือ คือแบบคือแบบของไอแดนก็คือไม่ต้องก่อบล็อก
อืม
เข้าใจไหมอันนี้สอน
ครับผม
คือเราตีเป็นทำเป็นเหล็กขึ้นมาเนาะแล้วก็ยิงเหมือนสังกะสียิงสกรูอ่ะแล้วก็
อืม อืมอืม
ใช้ไม้อะไรนะ ไม้บอร์ดบ่
เออ ไม้ไว้บอร์ด
ไม้ไว้บอร์ดอัดเข้าไปข้างใน
ไม้พวก พวกไม้ที่มันกันน้ำเนาะ
เอออัดเข้าไปข้างในแล้วก็ทำฝ้าเพราะว่าลูกฟางมันร้อน
เออ อืมอืม
เออขนาดอยู่ที่กกอกร้อนมากลูกนอนไม่ได้
แล้วก็ติดแอร์ติดแอร์
เออแล้วก็ก็จะทำห้องครัวเล็กๆก็จะทำห้องน้ำเพราะว่าเด็กผู้หญิงด้วยเนาะเด็กผู้หญิงด้วยก็เลยทำห้องน้ำ
ครับ อืม ครับผม อืม
ทำห้องน้ำแล้วก็มีห้องนอนเพราะว่าที่กกอกมันมีเตียงแล้ว
อืม
เตียงที่ เอฟ ซี เขานี่ให้เนาะ
ครับ
เออก็อันนั้นเตียงนั้นเขาก็นอนได้สองคน
อืม
แล้วแม่ก็นอน คือทำเป็นไม้ ไม้นั่นแหละกั้นเป็นห้องไง
อืมอืมอืม
ทำเป็นห้องอะเนาะ
ใช่
ทำเป็นห้องห้องคือไม่ต้องก่อบล็อกไม่ไม่ต้องมีบล็อกเลยอะ
ที่จริงถ้ามีงบเทพื้นไว้ก่อน แล้วก็มีอ่ามีงบอีกก็มาขึ้นโครงก็ได้ ขึ้นโครงเหมือนเหมือนพี่พอลลี่ทำทำห้องน่ะ
อืม อืม
ที่ที่พี่แอนไปอยู่นะ
อันนั้นใช้เหล็กใช่ไหม
ใช่ใช้เหล็กขึ้น
ใช้เหล็กขึ้นเนาะ
อ่า แล้วก็ส่วนที่เหลือก็ค่อยมาทำเพิ่มก็ได้ทำไปทีละเล็กทีละน้อย
เออ เออ โอ้
อ่า เพราะว่า
อ่ะนะคะ
ในระยะยาวมันจะทนกว่าถ้าพี่ลงทุนโดยเหล็กกัลวาไนซ์นะ
อืม
อ่า แต่ว่าช่วงแรกๆเทพื้นก่อน
อืม
เอาเรื่องแรกก่อน
อืม
เรื่องที่สองถ้าถ้ามีงบก็มาทำเสากัลวาไนซ์ขึ้นโครงหลังคา
อืม
อ่า ก็เหมือนบ้านนอกดาวน์นั่นแหละ
อ่า ใช่
อ่า แต่ว่าพี่แอนอาจจะไม่ต้องฝังลงไปที่ที่ดิน เวลา
อืม
อยากจะเคลื่อนย้ายก็ยกไปได้เลย
ค่ะ
อ่าเพราะว่าเราเราจะไม่ปักเสาไว้แล้วไม่งั้นเคลื่อนไม่ได้ไง
อ่า อืม อืมก็ค่อยๆคิดไปเนาะก็อยากจะก็อยากจะปูกระเบื้องเหมือนกัน
อืม ใช่ อืม
ให้แบบเดินสะดวกสบายทำความสะอาดก็ง่าย อะไรประมาณนี้เนาะค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ
อืม อืม นะก็
ก็อัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบนะคะวันนี้จะมีการเทพื้นปูนนะคะ บ้าน เอส เอ นะคะ เอฟ ซี เนาะก็ฝาก เอฟ ซี ท่านเป็นกำลังใจให้ฝากชมคลิปชมโฆษณาด้วยนะคะ
วันนี้นะครับ หลังจากที่พื้นตรงนู้นแห้งนะครับ
ให้สร้างบ้านหลังนี้ได้นะคะสำเร็จก็ขอทุกท่านช่วยกัน
ทุกท่านก็จะเอาแบบนะฮะมา
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่นี่นะครับนะก็มาลุ้นกันว่าแบบจะแห้งไหมครับ ก่อนเที่ยงเพราะว่าเห็นมันมันชุ่มๆอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าแบบแน่นหรือยัง ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็คงจะเป็นช่วงเที่ยงนะครับ อันนี้ตามตามที่ผมดูน้ำนะครับ คือถ้าแดดออกเร็วอาจแบบอาจจะแห้งเร็วนะครับ มันชื้นๆสักหน่อยนึงสังเกตว่ามีรอยเท้านะครับ เพราะพื้นมันยังไม่แห้งดีนะครับ ถ้าพื้นแห้งดีจะไม่มีรอยบุ๋มลงไปนะครับนะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยละกันนะวันนี้นะว่า แกะแบบนะครับ แล้วก็ย้ายแบบนะฮะไปทำตรงนู้นนะฮะล็อกนู้นนะฮะ ล็อกที่เจ็ดนะฮะ number seven นะฮะจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือเปล่านะก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับ ให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอด adisornfamily กันด้วยนะครับนะฮะ ฝากเป็นกำลังแรงใจนะฮะเดี๋ยววันนี้แอดก็จะพยายามอัปเดตนะฮะทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้รู้สึกได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟนะครับนะ เครื่องปั่นไฟกำลังทำงาน <coughs> โอ้เสียงดังมาถึงนี่เลยนะฮะ แม่บุญดินสวัสดีครับ
ค่ะ มาแต่เช้าเลยเนาะ
แต่เช้าครับ นะ ก็บรรยากาศนะฮะที่ชุมชนยูทูบเบอร์นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับ เมื่อวานโดนปูนไปครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะโดนโคลนนะฮะโคลนตมขี้ตมนะฮะ ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลย ดูมีจุดไหนสามารถที่จะล้างรองเท้าบูทได้นะครับเมื่อวานแอดก็กลับห้องแล้วก็ลืมเลยนะครับ พี่ๆ เดี๋ยวไปล้างรองเท้าบูท มันเป็นขี้ตมนะครับทุกท่าน อ่ะก็ฝาก กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวแอดไปล้างรองเท้าบูทก่อนนะครับ